สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เชิญครับเชิญครับ แวะบ้านน้องดาวก่อน มาฟังเพลงกันสักเล็กน้อย ผมเป็นสายแว้น ยูทูบ ใน ไทย ผมชอบเที่ยวไกล แว้นไปที่แคนาดา แว้นไปทั่วโลก แว้นไปที่อเมริกา ญี่ปุ่นนานา ผมเอง ชอบไปเที่ยวชม สายแว้นอย่างผมแสนเหนื่อยนักหนา ที่ผมพูดมา ผมเองแว้นทางออนไลน์ แว้นไปจนเหนื่อย แว้นไปละจนว่าตาลาย ย้อนว่าผมเพื่อนหลาย อยากไปให้ทุกๆคน เมียผมไม่ว่า อะไรให้ผมสักคน ถ้าเป็นเมียบางคน สงสัยต้องนอนโรงพยาบาล เปิดช่องมานี่ เมียผมไม่เคยรำคาญ มีแต่ช่วยกัน ต้องไปให้ทุกๆคน เห็นใจผมหน่อย ทยอยละไปทีละคน ผมดีใจล้นทุกคนให้กำลัง ใจ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไกล ที่ผมเว้นไป ทุกคนนั้นก็เว้นมา ฝากข้อความไว้ ในช่องของผมด้วยนะฮะ ผมจะได้ตามหา ผู้มาให้กำลัง ใจ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองกาย ที่ผมเว้นไป ทุกคนนั้นก็เว้นมา ฝากข้อความไว้ ในช่องของผมด้วยนะฮะ ผมจะได้ตามหา ผู้มาให้กำลัง ใจ โอ้เกือบไม่รอด ครับก็ขอบคุณมากนะครับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้ ผมน้องใหม่ในวงการก็ ไม่มีอะไรเข้ามาก็มีแต่เสียงเพลงนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจบ้างสักเล็กน้อย เผื่อจะ เรียก รอยยิ้มได้บ้าง มาช่องผม กันเองครับกันเองมาบ้านผมไม่ต้อง เกรงใจครับรื้อได้เลยครับ ไป หาดู เดินดูให้ทั่วๆนะครับ เผื่อจะชอบสักเพลง สนใจก็ สนใจเพลงไหนก็ ติดต่อมาหาผมได้ครับ มาหา ผม ได้เลย พูดคุยกัน กันเองครับกันเอง คุยกับผมสบายๆมาช่องผม ขออนุญาตลงคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ